เสียงเรียกจากความสงบ อย่าทิ้งวาสนาที่คุณมี เพียงเพราะความเร่งรีบของใจ จงหยุดฟังถ้อยคำเหล่านี้สักครู่ แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง เพราะในวินาทีที่ชีวิตวุ่นวาย เสียงภายในอาจเป็นสิ่งเดียวที่เราลืมฟัง ถ้าชีวิตตอนนี้กำลังเหนื่อยล้า กำลังสับสน โปรดเปิดใจให้ธรรมะช่วยนำทาง แล้วคุณจะพบว่า ความสว่างไม่เคยจากคุณไปไหน มันแค่รอให้คุณนิ่งพอที่จะมองเห็น ไม่มีใครเกิดมาโชคดีเสมอไป ชีวิตของคนเราไม่ได้ง่ายดายเหมือนในละคร ความสำเร็จที่เห็นภายนอก เบื้องหลังอาจเต็มไปด้วยน้ำตาและความเจ็บปวด ไม่มีใครมีชีวิตที่เพียบพร้อมตลอดเวลา และไม่มีใครที่ไม่เคย